อ่าแบล็คเบอร์รี่นะคะ นี่ลูกใหญ่มากดู ลูกใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีกอ่ะเออเนี่ยเดี๋ยวชิมให้ดูนะ ถ้าสุกดำๆแบบนี้นะคะ หวานมากอืมอุ้ยแม่จะให้ปุยกินอันนี้ดีกว่า ลูกนี้มันลูกใหญ่ แล้วสุกดีหวานมาก
ไม่อะ
งั้นแม่กินนะ อืมหวาน ลูกนี้มันมันมีสีแดงอยู่ มันก็จะหวานอมเปรี้ยว แต่ลูกที่แม่กินอ่ะมันดำดำหมดแล้วคือสุกเต็มที่หวานอย่างเดียวเลยค่ะทุกคน เนี่ย อืม ถ้ามีสีแดงปนอยู่จะหวานอมเปรี้ยวนะ อืม เด็กอาจจะชอบแบบนี้นะคะ ผู้ใหญ่อาจจะชอบหวานอย่างเดียว ดู อืม ฝนมารอบนี้แบบแบล็คเบอร์รี่แบบลูกใหญ่กว่าคราวที่แล้วอีกอ่ะ คราวที่แล้วลูกสั้นๆนะคะ มันแบบยังแล้งๆอยู่ไง ตอนแรกก็เข้าใจว่าแบล็คเบอร์รี่เนี่ยเขาจะติดลูกแค่เฉพาะหน้าหนาว แต่จริงๆไม่ใช่ หน้าฝนก็ติดลูกดู มาถางหญ้าเลยเนี่ยถึงเห็น แล้วเขาก็อยู่ในป่าหญ้านะคะ สองปีแล้วยังไม่มีค้างให้เขาเลยอะ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องรีบมาทำค้างแล้ว เพราะว่าลูกใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ ลูกลูกใหญ่แล้วว่าลูกใหญ่มากอะ่ะ ใหญ่กว่าหัวแม่โป้จี๊ดอีกอะเมื่อกี้ เอา เอาอันนี้มาให้แม่ <laughs> ลูกนี้อะไรแท้ไปแล้วครึ่งหนึ่งหรือมันร่วง
แต่แต่อะไรมันตกพื้นเลยนะ
อืมไม่เป็นไร
ไม่
นั้นหนูก็ล้างดิเนี่ยล้างน้ำในบ่อ <laughs> บ่อนี้ใสเออล้างบ่อนี้
ในนี้
เออ อ่ะ อันนี้ให้เป็นคลิป stream แล้วกันคลิปยาว มันร่วงนะคะ น้องก็เลยบอกว่า <laughs> มันจะเปื้อนดิน <laughs> อื
เช็ดไม่กินแล้วไม่กินแล้ว
ม อื
ไม่กินแล้วมันตกดิน
ม
แป๊ะแป๊ะ
บ๊ายบายแบล็คเบอร์รี่
ที่ดูเป็นที่ตายป๊บ
แบล็คเบอร์รี่ปลูกง่ายนะคะ ปลูกง่ายโตไวแล้วก็
ตัวอยาก
ปลูกง่ายตุยยาก โอเค เดี๋ยวแม่ไปล้างลูกนี้ให้ปุ๋ยกินนะคะ